ต่อกันที่สิงห์บลูนะคะเชลซีบรรลุข้อตกลงค่ะอันเดเรชนะคะในการเซ็นสัญญาคว้าตัวโรเมลู ลูกากูค่ะกองหน้าดาวรุ่งนะคะชาวเบลเยียมค่ะซึ่งคาดว่าจะมีค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์ค่ะหรือว่าประมาณ 1,000 ล้านบาทมาร่วมทีมนะคะโดยเชลซีและอันเดเรชค่ะมีการเจรจาต่อรองในการซื้อขาย ลูกากูนะคะมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็บรรลุข้อตกลงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยตอนนี้นะคะเหลือแต่เพียงดาวยิงวัย 18 ปีที่จะเดินทางมาตรวจร่างกายแล้วก็ตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวในการย้ายทีมก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะอังเดร บิยาสโบอาสกุนซือของเชลซีได้กล่าวถึง ลูกากูนะคะหลังจากจบเกมในการอุ่นเครื่องที่สิงห์บลูเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ 3-1 นะคะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยอนาคตไกลที่น่าสนใจมากและสถานการณ์ตอนนี้คือเราอยู่ในตำแหน่งที่สามารถคว้าตัวผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ได้ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ขณะที่ลูกากูนะคะก็ได้ทวีตข้อความบอกแฟนๆในทำนองว่าตนจะเดินทางมายังกรุงลอนดอนในสัปดาห์หน้าเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย ทั้งนี้ค่ะลูกากูกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมดังของทวีปยุโรปจากผลงานยิง 16 ประตูในการลงสนาม 37 นัดให้แก่อันเดอร์เลชเมื่อฤดูกาลก่อนและถูกเรียกติดทีมชาติเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ